สรุปนะครับวิดีโอชุดที่สามที่ผ่านมาแล้วนะครับกับวิดีโอนี้นะครับวิดีโอชุดที่สี่เป็นหลักการนะครับส่วนวิดีโอชุดที่ห้าเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเป็นการชี้ช่องให้เห็นว่าเราสามารถเริ่มได้จริงๆอ่ะ หัวใจมันอยู่ตรงนี้ครับก็คือสิ่งที่ เราจะลงทุนเราจะทุ่มเทเราจะเต็มที่กับมันเนี่ยคืออะไรเมื่อคนเราครับหาเจอแล้วเนี่ย หาสิ่งที่เราว่าเอ้ยเรื่องนี้เราเราจะลงทุนมันคุ้มค่านะ มันคือเป้าหมายมันคือตัวเลือก ซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนถ้าไปใส่ใจคือเกือบทุกคนนั่นแหละนะครับพูดทุกคนอาจจะมีบางคนนะครับบางประเภทที่ที่ไม่สามารถจะไปไปมีเป้าหมายมีตัวเลือกได้แต่ผมกำลังบอกว่าคนส่วนใหญ่จริงๆอ่ะเยอะมากนะครับ ที่โอ้โหนี่แหละเราจะลงทุนเราจะทุ่มเทเต็มที่นะครับประมาณนี้ยกไปนะครับตรงนี้นะครับแล้วถามว่า จุดจุดที่เราจะทุ่มทุนเต็มที่คืออะไรผมก็ วิดีโอนี้จะเป็นทฤษฎีแต่เป็นทฤษฎีซึ่งเป็นจุดยอดของมันเลยนะครับว่าถ้าเราไปลงทุนเราไปทุ่มเทเต็มที่กับมันแล้วเนี่ยเป็นตัวอย่างเลย เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นผมจะอ่านให้ฟังด้วยนะครับมี สามสี่ หน้านะครับคือถ้าถามว่าดามคือใครนะครับผมคือเด็กคนหนึ่งครับซึ่ง พยายามคิดหาวิธีการทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นให้ชุมชนสังคมหรือแม้แต่ประเทศไทยหรือโลกใบนี้ดีขึ้น จากการพัฒนาคนครับเมื่อพัฒนาคนได้ผลจริงแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆมันก็จะดีขึ้นได้เองผมคิดง่ายๆประมาณนี้แหละนะครับก็ ผมอยากเจอใครสักคนที่คิดได้ง่ายๆประมาณนี้ร่วมกันนะครับแต่หัวใจสำคัญของชุดนี้ก็คืออะไรก็คือ เป้านะครับตัวเลือกชัดเจน เป้าและตัวเลือกที่ชัดเจนตัวแรกที่อยากให้นึกก็คือการที่เรากลายเป็นเราได้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับกับบางคนนะครับ มีความเป็นเราอ่ะเป็นพวกพ้องเรามองแล้วโอ้โหนี่แหละคนของเราเราก็เป็นคนของเขานะเรารักกันจริงนะ แปลว่าอะไรครับแปลว่าในสังคมเนี่ย โอกาสที่จะเจอคนแบบนั้นมันน้อยแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราจงใจมา มาร่วมจ่ายเวลามาร่วมปรับตัวเข้าหากันจนเป็นเราที่ดีจริงๆโอ้โหหลังจากนั้นครับ มันดีหมดมันยอดเยี่ยมนะครับนี่คือทฤษฎี คำว่าทฤษฎีคืออะไรครับหลักการอ่ะก็คือย่าสามารถไปทำการบ้านต่อได้เองว่า แล้วเราทำยังไงอ่ะจะมีกิจกรรมแบบไหนจะมีงานแบบไหนที่ทำให้เรา กลายเป็นพวกพ้องกลายเป็นคนที่รักกันได้จริงๆเป็นเราได้ดีจริงๆวันนี้ปรับตัวเข้าหากัน แล้วดียิ่งขึ้นผมบอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกวันครับ ถ้าญาติ ฟังเฉยๆมันก็จะผ่านไปแต่ถ้าไปสร้างความเป็นเราขึ้นมาจริงๆนี่แหละ ประเด็นแหละนะครับ ต่อไปครับ เป้าที่สองก็คือดีพิเศษ คนเราไม่ใช่สัตว์ครับการที่เราเราใจเย็นๆ ค่อยๆแทรกจังหวะ ของการที่เราจะไป เจออะไรที่มันดีพิเศษเนี่ย สิ่งนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันแต่แน่นอนครับเราสามารถทำให้ทุกวินาทีของชีวิตเป็นวินาทีที่พิเศษได้ด้วยการใส่ใจลมหายใจด้วยการมีอารมณ์ความรู้สึกที่ดีด้วยการฉลาดที่จะให้อภัยอะไรที่ไม่ดีก็โยนทิ้งไปไม่ให้ใจเสียอันนี้มันก็ทำได้นะแต่ เราไม่ใช่สัตว์ครับ สัตว์เนี่ยเขาต้องดิ้นรนทำมาหากิน สัตว์เนี่ยมีคนมีสัตว์ที่แข็งแรงกว่าเรา มีสัตว์ที่มีเขี้ยวเล็บอ่ะเราเข้าไปอยู่ในในเวทีอ่ะในกรงอ่ะแล้วสู้กับสัตว์บางชนิด เราสู้ไม่ได้นะครับ แล้วทำไมอ่ะคนถึงได้อ่ะถ้าผมบอกว่าคนถึงได้ครองโลกอยู่ทุกวันนี้แน่นอนบางคนอาจจะมองว่าจุลินทรีย์ไวรัสสีครองโลกอ่ะก็ว่ากันไปผมก็ไม่เถียงนะครับ แต่เราไม่ใช่สัตว์ครับ การที่เราใจเย็นๆค่อยๆแทรก การใส่ใจหาจังหวะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันดีเป็นพิเศษ แล้วใส่ใจต่อยอดความพิเศษนั้นให้ดียิ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะชวนให้พวกเราเนี่ยมานึกถึงว่ามันจะทำให้ดีพิเศษคืออะไร ก็คือเราเลือกเราเลือกดีๆ จากนั้นเราไปเซตไปติดตั้ง ไปเตรียมความพร้อมให้มันดีนะครับ อย่างเช่นผมเลือกที่จะไปวิ่งนะครับ ผมก็แต่งตัวใส่เสื้อผ้าเพื่อที่จะไปวิ่งให้ดีนะครับ จากนั้นเราก็ไปวิ่งเลือกเซตลุย อย่างเช่นงานเนี่ยเราได้รับมอบหมายงานมานะครับ เรามาดูว่าองค์ประกอบของงานมีอะไรบ้าง เครื่องมือคนวิธีการนะครับ ข้าวของต่างๆเนี่ยมันพร้อมที่จะไปทำให้งานนั้นเนี่ยสำเร็จไหม แล้วเราก็ไปทำทำตามแผนที่เราวางไว้เป็นอย่างดีนะครับ นี่คือลักษณะเลือกเซตลุยที่จะดีเป็นพิเศษ การที่เราเลือกเซตลุยบ่อยๆตลอด มันจะกลายเป็นความคุ้นเคย มันจะกลายเป็นนิสัย การที่เราทำบ่อยๆ ให้เลือกเซตลุยเนี่ยมันสำเร็จเป็นผลเนี่ย มันจะทำให้เกิดภาพที่ลงตัวดียิ่งขึ้น อ๋อ ได้รับงานมาไม่งงเลยครับ เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ อยู่ตรงไหน ข้าวของอยู่ตรงไหน อ่า คนที่จะมาร่วมเราทำมีอะไรบ้าง เราจะต้องคุยอะไรบ้างเพื่อให้คนเหล่านั้นเข้าใจนะครับ ต่อไปก็คือเครื่องมือวิธีการต่างๆเนี่ย ช่องทางแนวทางแผนการเนี่ยมันคืออะไรบ้าง วางให้ดี พอเราทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ย มันจะเคยชิน มันจะกลายเป็นนิสัย แล้วการที่เราทำให้ลงตัวดียิ่งขึ้นเนี่ย อ่า ครั้งนี้เนี่ยเราพลาดเรื่องอะไรบ้าง เราก็มาคุยกัน แล้วปรับใหม่ สิ่งนี้ครับ อยากให้ไปลองดูว่า อืม ถ้าเราทำให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันจะดีแค่ไหน เลือกเซตลุย ทำให้เป็นนิสัย ทำให้ลงตัวบ่อยๆ พลาดก็เริ่มใหม่ ค่อยๆปรับ มันจะเป็นการดียิ่งขึ้น ต่อยอดเป็นธรรมชาตินะครับ จากนั้นครับ มันจะมีอยู่สามข้อให้ดูว่าถ้าสิ่งต่างๆสามด้านนี้ดีขึ้นแล้วเนี่ย ทุกอย่างจะดีหมดนะครับ ดี ทยอยดีขึ้น ทุกอย่างจะดีหมด ก็คือสภาพใจครับ สภาพใจคืออะไรครับ ใจอยู่ที่ไหนกัน ถ้าผมบอกว่าใจคืออารมณ์ความรู้สึก พลังพลังขับเคลื่อนต่างๆ ซึ่งใจเนี่ยผมแบ่งการฝึกใจออกเป็นสี่ สี่แบบ แบบแรกก็คือเป็นหลัก หลักก็คือการที่เรามีความตั้งมั่น มีความสงบ มีความนิ่งนิ่งลึกถึงแก่นลึกซึ้งนะครับ ใจสภาพแบบนั้นก็ฝึกได้ ต่อไปใจที่เลื้อย ลักษณะเลื้อยก็คืออะไร เราชอบ เราคลุกคลีกับงาน เราอินไปกับงาน เรารัก เราสนุกคึกคักกับมันนะครับ เลื้อย ต่อไปครับ ว่างคืออะไรครับว่างก็คือเราสามารถที่จะวางอะไรบางอย่างได้โล่งได้ว่างได้ไม่คิดมากได้ นะครับ คล่องคืออะไรครับก็คือการที่จะเลือกจับก็ได้จะเลือกวางก็ได้จะไม่คิดมากก็ได้จะมุ่งมั่นเต็มที่ก็ได้ นี่คือหลักเลื้อย ว่างแล้วก็คล่องนะครับ สำคัญที่สุดครับ ไม่ต้องคิดมากครับใจเย็นๆครับค่อยๆไปลอง ฝึกเล่นกับสภาพใจดู แบบเป็นเด็กแบบที่ไม่ใช่เด็กเด็กดีอ่ะคือไม่ใช่เด็กที่แบบเคยโดน ปมร้ายๆมาทั้งชีวิตปมร้ายคืออะไรครับการที่เราไม่กล้าทำการที่เราแบบเครียดสิ่งต่างๆเนี่ยอะไรโยนทิ้งได้ก็โยนทิ้งไป เคยมีไหมครับคนที่กดดันเราคนที่ด่าเราคนที่โยนความเครียดมาให้เรา โยนทิ้งได้โยนทิ้งไปนะครับนี่คือชีวิตเราเองครับ เราเลือกได้ที่ผมบอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกวันครับ เราจะมาเริ่มคุยกันแบบดีๆเสริมแรงแบบดีๆนะครับอ่ะ ตัวแรกนะครับสภาพใจผ่านไปแล้วในการดีพิเศษ สภาพกายมันคืออาการท่าทางมันคือสุขภาพ อาการท่าทางคืออะไรอ๋อมันมีท่าออกกำลังกายบางอย่างซึ่งถ้าออกดีแล้วเนี่ยจะดีกับหัวใจ ถ้าออกกำลังกายบางอย่างเนี่ยจะเป็นดีต่อกล้ามเนื้อมัดมัดเล็กมันคืออาการท่าทางต่างๆมันถึงรวมถึงการมีสุขภาพร่างกายที่ดีด้วยก็คือสภาพใจสภาพกายแล้วต่อไปสภาพอื่นๆมันคือเครื่องมือบรรยากาศสภาพแวดล้อม เทคนิควิทยาการต่างๆนะครับก็มันก็คือทั้งหมดนะครับคือเงินคือปัจจัยแวดล้อมคือคนที่จะมาร่วมทีมกันด้วยร่วมมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันด้วยตามหน้าจอแรกที่ที่ได้กล่าวไปนะครับ อ่ะต่อไปครับ ทั้งหมดครับ ที่กล่าวมาว่าจะดีพิเศษเนี่ย ญาติอาจจะฟังไม่เข้าใจนะแต่ถ้าญาติไปฟังซ้ำไปนึกไปจดออกมาให้เป็นหน้าจอเหมือนหน้าจอนี้ พร้อมกับเขียนรายละเอียดประมาณนี้นะครับเราไปนึกต่อว่าเราจะเอาไปใช้กับชีวิตยังไง ก็จะทำได้จุดสำคัญก็คือใจเย็นๆครับเราก็ลองทำดูพลาดก็เริ่มใหม่ทั้งหมดเลยนะครับใจเย็นๆพลาดเริ่มใหม่ค่อยๆต่อยอดการเรียนรู้ จุดสำคัญที่ช่วยให้ง่ายก็คือการฉลาดครับเราไม่ต้องเก่งในทุกๆด้าน แต่ที่ผมบอกต่อวิดีโอนี้ไปเนี่ยเราจะฉลาดเชียร์คนที่มีความคลั่งไคล้เป็นพิเศษ มีความคลั่งไคล้เป็นพิเศษในเรื่องกีฬาในเรื่องการเล่นเกม ในเรื่องดนตรีในเรื่องของการเป็นงานช่างในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ เราเชียร์กันคนที่มีความคลั่งไคล้มีความหมกมุ่นมีความสนใจใส่ใจเป็นพิเศษ เชียร์กันให้ถึงจุดที่ญาติเหล่านั้นจะเป็นเซียนในเรื่องนั้นๆเก่งทางด้านเล่นเกมโอ้ทุกวันนี้มี e-sport แล้วนะครับเราเชียร์กัน เก่งในด้านการทำอาหารแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราจะเห็นคุณค่าเราจะให้ความสำคัญ กับทุกๆความถนัดทุกๆอาชีพที่เป็นเรามาดีแล้วอ่ะผ่านนะครับจากนั้นครับ จุดที่สามคือโชคและโอกาส โชคและโอกาสจะไปถึงมือใครครับมีเด็กหญิงคนหนึ่งครับ คุณพ่อคนมี่คุณพ่อคุณแม่ เป็นหนี้จากการไปค้ำประกันคนหนีหนี้ จากนั้นครับเธอก็อยากจะช่วยพ่อแม่เธอก็ไปเก็บขยะขายโอกาสเธอเล็กน้อยมากไปเก็บขยะได้วันละไม่ไม่กี่บาทหรอกไม่ถึง ยี่สิบสามสิบ หรอกนะครับแต่เธอไม่ทิ้งโอกาสนั้นโอกาสในการค้าขายรูปแบบต่างๆภูมิปัญญาเห็นช่องทางก็จะมาถึงเธอ จนผมว่าไม่ถึงสิบปีนะครับเธอกลายเป็นอายุน้อยร้อยล้าน โชคและโอกาสกับคนเกิดเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ทำร้ายโอกาส โอกาสจะถาโถมให้กับคนที่ได้รับเงินมาแล้วจะไปทำร้ายคนอื่นไหมครับ ก็น้อยแปลว่าอะไรครับการที่เรา ตั้งมั่นมุ่งมั่นใจเย็นๆพลาดเริ่มใหม่เพื่อที่จะเป็นคนดีจริงเพื่อที่จะเป็นคนไม่ร้ายนะครับ ตั้งใจที่เป็นคนดีจริง ส่งผลเสียน้อยลงแบบดียิ่งขึ้น เราใจเย็นๆครับเราทำไม่ได้หรอกบางครั้งเราก็อาจจะไม่ดีนะครับ แต่เราพลาดก็เริ่มใหม่ตลอดค่อยๆเติมค่อยๆใส่ใจรักดีชอบเป็นพิเศษจากใกล้ตัวนะครับนี่คือสูตรง่ายๆของการที่เราจะเพิ่ม ความโชคดีและโอกาสอันดีให้กับชีวิตของเราแต่เพื่อให้ให้เข้าใจไปอีกนะครับทั้งหมดครับ ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามเนี่ยอยากให้จัดไปที่การเห็นภาพที่ชัดเจนอ่ะผมจะยกตัวอย่างภาพที่ชัดเจนของ คำว่าการที่เราจะมีโชคและมีโอกาสเนี่ย นึกภาพครับภาพง่ายๆถ้าเราสามารถทำได้ล่ะ เปลี่ยนตัวเราเองเนี่ย เปลี่ยนพวกพ้องของเรากันเองเป็นกลุ่มเนี่ยให้เป็นสิ่งที่ดึงดูดความโชคดี เพ้อฝันหรือเปล่าดามก็ได้ครับ แต่สมาร์ทโฟนเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่เพ้อฝันพอสมควรนะแต่การที่เราจะ ทำให้ตัวเป็นตัวตนพลังดีเป็นกลุ่มพลังดีที่จะดึงดูดสิ่งดีๆดึงดูดโอกาสดีๆดึงดูดโชคดีๆดึงดูดพลังงานดีดึงดูดภูมิปัญญาดีเข้ามาในกลุ่มพวกเราเนี่ย ทำคนเดียวมันได้แค่นั้นอ่ะ แต่การที่เรามาร่วมเป็นกลุ่มเนี่ยพลังดูดมันจะเยอะกว่า ผมก็เลยบอกต่อวิดีโอนี้ไปนะครับสมาร์ทโฟนเขายังทำได้เลย มันเป็นธรรมชาติด้วยซ้ำไปเรื่องการดึงดูดเนี่ยนะครับแม่เหล็กยังมีการดึงดูด ดวงดาวต่างๆขึ้นดวงดาวดวงดาวต่างๆน่ะ เกิดขึ้น จากการดึงดูดนะครับจากแรงดึงดูดนี่แหละนะครับ เพศ มีสิ่งที่เขาเรียกว่าฟีโรโมนฮอร์โมนนะครับในการดึงดูดซึ่งกันและกัน นะครับ ขนาดสมาร์ทโฟนยังทำได้แล้วทำไมล่ะ เราจะไม่สร้าง พลังดึงดูด ผมบอกต่อวิดีโอชุดที่สามที่สี่นี้ไปทุกวันนะครับเพื่อที่ คือมันเป็นความมักง่ายด้วยมันคือการเห็นแก่ได้มันอยากได้รางวัลด้วยอ่ะพูดง่ายๆแค่นี้เองครับต่อไปครับภาพที่สองครับ นึกภาพที่คนเราเนี่ย ไปร่วมเล่นกีฬาแบบดีๆร่วมงานแบบดีๆกับใครสักคน แล้วเรารู้สึกดีชื่นใจได้รับพลังดีจากการไปร่วมนั้น หลังจากเลิกเลิกร่วมเล่นกีฬาเสร็จแล้วเนี่ยมันเหนื่อยก็จริงนะครับแต่มันยังมีความสุขมีความรู้สึกที่ดีต่อเนื่องไปอีกนะครับเจอกันอีกก็เกิดความรู้สึกที่ดีอีกนะครับนี่คือกลุ่มแรกกลุ่มที่สองครับ เราทะเลาะกับใครสักคนเราร่วมงานแบบมีชั้นเชิงแบบที่แข่งแย่งกันแบบที่ไม่เข้าใจกันแบบที่เกี่ยงงอนกัน มันเกิดพลังลบ มันจิตตกมันเกิด toxic มันมันเกิดความหงุดหงิดเกิดขึ้น ผมกำลังพูดถึงอะไรครับ ยกตัวอย่างเข้ามาอีกอ่ะตัวอย่างที่หนึ่งแล้วนะครับเรื่องดึงดูดตัวอย่างที่สองก็คือเรื่อง คนเนี่ย นะครับสองกลุ่มเนี่ย เรื่องที่สามครับ แท่งชอล์กธรรมดานี่แหละเอาไปแช่ในน้ำหมึกแช่แป๊บเดียวเนี่ยหยิบขึ้นมานะครับหักดูน้ำหมึกจะซึมไปนิดเดียวแต่ถ้าแช่ไว้นานๆน้ำหมึกเนี่ยจะซึมเข้าไปในแท่งชอล์กเยอะขึ้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราสามารถสร้าง กลุ่มที่จะเป็นพลังดึงดูดดีๆเราสามารถสร้างรูปแบบของการทำงานและใช้ชีวิตร่วมเรียนรู้ฝึกสร้างร่วมอยู่เล่นเสพร่วมพัฒนาบุญปัญญาบารมีพัฒนากิจการเครื่องมือระบบบรรยากาศของพวกเราแบบดีๆแล้วเราเข้าไปอยู่มันเกิดการซึมซับแบบดีๆ พลังดีมันเสริมพลังดีสิ่งดีๆเสริมกัน ทั้งหมดเกิดจากการจงใจผมไม่ได้บอกว่าเราจะเป็นเราที่ดีมีแรงดึงดูดที่ดีมีพลังดีได้ง่ายๆใครสักคนล่ะที่จะมาปรับตัวเข้าหากัน ทั้งหมดครับมันคือการสร้างการซึมซับและสัมผัสที่ดีนะครับ พลังดีทั้งปวงดีมีภูมิคุ้มกันดีแต่ดูความเป็นจริงครับ ทุกวันนี้ผมไม่ว่าครับ รอได้ครับ ปรับตัวครับ ยอมครับถ้ายอมอะไรที่ยอมได้ผมก็ยอม เพราะทางช่องทางที่ดีเนี่ยผมบอกไปหมดแล้วผมก็บอกแล้วว่าฟังแล้วมันไม่เข้าใจหรอกแต่ถ้าฟังซ้ำนึกจดนะครับไปดูวิดีโอชุดนี้ผมทำในส่วนที่เป็นหนังสือไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับเป็นเค้าโครงหนังสือในวิดีโอหมายเลขสองนะครับบอกไปหมดแล้วจริงใจครับ ผมมีงานทุกวันนี้ก็ทำไปตั้งใจทำให้ดีแหละครับทำแบบจริงใจ นะครับ แต่เรื่องคนนะครับ ปัญหามันคือเรื่องคนเรื่องคนเนี่ย ผมมีตัวอย่างเป็นตัวอย่างจริงนะครับแต่ผมจะแบบเล่าแบบสมมุติแบบเปรียบเทียบมีผู้หญิงคนหนึ่งครับ แฟนก็ไปทำงานทำไร่ไถนานะครับทำสวนสารพัดนะครับ แต่เธอไป spark กับ spark ไปตื่นตัวตื่นเต้นกับชายชู้ งานของผู้หญิงคนนี้ที่ชอบทำคืออะไรครับคือนั่งเล่นพนัน พอเล่นเสร็จแล้วเนี่ยมันมีฉากที่เธอพาชายชู้เนี่ยเข้าไป อะไรกันในห้องน้ำอะนะครับ ผมเข้าใจเธอนะ ว่าเธอไม่มีทางที่จะเห็นคุณงามความดีของสามีที่ทำงานหาเงินมาให้เธอหรอกนะครับ แต่ เป็นเรื่องปกติที่เธอจะ รู้สึกตื่นเต้นกับการพนันกับการเล่น กับการเสพยาด้วยเธอมีการเสพยาด้วย แล้วเธอจะรู้สึกตื่นเต้นตื่นตัวกับเพศตรงข้ามที่รู้สึกแบบนั้นจนเธอไปมีชู้ ประเด็นที่มันสำคัญคืออะไรครับ มีลูกด้วยกัน จากนั้นเนี่ย แม่สามีก็เห็นใจเธออยากให้เธอกลับตัวกลับใจเป็นคนใจกว้างพามาอยู่ต่างจังหวัดพามาอยู่ห้อง สิ่งที่เธอทำเธอไม่ทำอะไรเลยครับ เธอทำแค่ นอนแล้วก็เล่นสมาร์ทโฟน แปลว่าอะไรครับผมมานินทาคนหรือเปล่าไม่ใช่ผมกำลังจะชี้จุดสำคัญว่า เธอไม่ได้ spark เธอไม่ได้มีมุมมองแนวคิด ในการไปทำมาหากินในการล้างถ้วยล้างจานเพราะว่าสมองเธอเนี่ยคือการ เล่นเล่นพนันเสพยาแล้วก็ อะไรที่มันง่ายๆอะไรที่ถูกใจอ่ะพูดตรงๆเลยแล้วกันนะครับ แต่มันมีทางแก้ อย่างนั้นครับ มีเด็กคนหนึ่งครับไปวัดสมองแล้วเนี่ยระดับสติปัญญาด้านต่างๆสูงมากสูงมากระดับไหนหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ไอ คิว มันไม่ได้มีด้านเดียวนะแต่มันมีหลายด้านนะครับหมอวัดอย่างละเอียดเลยแต่เด็กคนนั้นเนี่ยไป spark กับเกมไปชอบเล่นเกม เขาจะเห็น มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ไหมครับ มันก็น้อยลงเพราะว่าเกมทุกวันนี้มันมีตื่นเต้นมันมีสีสัน แต่ถามว่ามีทางแก้ไหมมันมีทางแก้ทางแก้ที่ง่ายก็คือผมไม่ว่าสังคมผมไม่ว่าใครเลยผมไม่ว่าระบบการศึกษาแต่ผมจะสร้างโรงเรียนที่ดีแต่เป็นโรงเรียนตั้งแต่พ่อแม่แต่อาจจะลึกไปกว่านั้นก็คือเริ่มต้นจากหนุ่มสาว ก่อนที่จะมาเจอกันก่อนที่จับมือครั้งแรกก่อนที่จะเป็นคู่รักเราสอนตั้งแต่ตรงนั้น นะครับก็ ถ้ามีโอกาสผมก็จะทำที่บอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกวันก็จะทำประมาณนั้นอ่ะต่อไปครับ เป็นตัวอย่างที่สามเป็นทางแก้ ผมเรียกว่าเด็ดขาดจ่ายเวลา มีผู้ชายคนหนึ่งครับ ทำอยู่ไม่กี่อย่างแต่เด็ดๆเลยก็คือไปเล่นพนันพอเล่นเสร็จปุ๊บไปเปย์สาวไปเที่ยวไปเลี้ยงเพื่อน แต่ถ้าเล่นพนันเสีย กลับมากินข้าวที่บ้านกับเมียขอเงินเมียไปต่อทุน นี่คือสิ่งที่ทำเป็นประจำวันหนึ่งเมียตายครับจากนั้น คนในสังคมจะเห็นผู้ชายคนนี้ครับ ทำมาหากินทำช่วยงานสังคมทำงานสังคม ทำอยู่แค่นี้แล้วเขาไม่ไปเล่นอีกเลยไม่ไปเปย์สาวไม่ไปอะไรอีกเลยนะครับเออ ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับคนก็เลยไปถามไปชมเขาว่าโอ้คนนี้ดีนะครับเคยเป็นอย่างนั้นแล้วกลับตัวกลับใจเขาบอกว่า เขาเขาไม่ได้กลับใจเขายังอยาก อยู่ในรสชาติของการได้ลุ้นเวลาเล่นการพนันเขายังอยากไปเปย์สาวเขายังอยากอยู่ในรสชาติแบบเดิมๆที่เคยไปกินเที่ยวเล่นเนี่ย เขายังอยากแต่ เขาพูดง่ายๆเขามีสำนึกบางอย่างจากการภรรยานึกภาพไว้ครับก็ทำมาหากินไปเขาก็ไปเล่นไป ไม่มีกินเขามากินกับภรรยา ไม่มีเงินเขาขอเงินไปต่อทุนก็สำนึกบางอย่างมันเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เขาช่วยให้เขาทำได้ทั้งที่เขายังชอบกินเที่ยวเล่นอยู่ก็คือเขาบอกตนเองว่า เขาแค่ไม่เชื่อตัวเก่าตัวเดิมที่ที่เป็นแบบนั้นที่ชอบแบบนั้น แต่เขาเป็นตัวใหม่ซึ่งสั่งตนเองเนี่ยให้ไปทำมาหากินให้ไปช่วยงานสังคมแล้วเขาทำมาตลอดแปลว่าอะไรครับ เราไม่ต้องเป็นคนดีเราไม่ต้องเป็นคนที่จะเชื่อมั่นในการทำมาหากินเชื่อมั่นในการเรียนเพียงแค่อะไรครับ ไปจ่ายเวลาให้กับการไปอ่านหนังสือไปเรียนหนังสือจากนั้นเนี่ย ค่อยๆเติมความรู้สึกดีเติมความรักเข้าไปจากนั้นไปถึงจุดที่ลงตัวพอความลงตัวพอมันเป็นนิสัยแล้วเนี่ย มันเหมือนกับ เรามีทักษะในการอ่านหนังสือเรามีความเคยชินกับการอ่านหนังสือเนี่ยไว้ใช้งานเช่นเดียวกันครับ งานอะไรก็แล้วแต่แน่นอนครับเราอาจจะเป็นคนที่ติดขี้เกียจ แต่เราแค่ไปจ่ายเวลาให้กับการทำงานแล้วค่อยๆเติมสิ่งที่ดีเข้าไปจนลงตัวนี่แหละครับ คือทางแก้ ดูความเป็นจริงนะครับแล้ว บอกทำไมดามเป็นเป็นอะไรนะไลฟ์โค้ชหรือเปล่าไม่ใช่ครับพี่ทุกวันนี้ผมง่ายๆก็คือขอล้อมรั้วทดลองกับคนที่ผ่านก่อนอันนี้ยังเป็นทฤษฎีอยู่นะครับยังไม่ใช่การปฏิบัตินะครับยังไม่ใช่การเริ่มต้นด้วยซ้ำไปวิดีโอต่อไปจะเป็นการเริ่มต้นแต่ผมจะขอล้อมรั้วทดลองกับคนที่ผ่านก่อน ให้เป็นผลดีจริงๆนะครับ นึกภาพในสังคมครับผมร้องอ๋อเลยนะครับก็คือ ถ้าเราอยู่แบบมั่วๆงงๆบางทีเราอาจจะต้องรับผลเสียรับโทษทันไปด้วยเกิดปัญหานะครับ สังคมที่มีคนเกี่ยงกันบ้างมีชั้นเชิงบ้าง อ่ะต่อไปเราตั้งใจเป็นคนดีเลยตั้งใจทำงานเลยแต่ไม่แน่เราอาจจะถูกเอาเปรียบก็ได้อย่างเช่นถ้าเราอยู่ในครอบครัวที่ทุกคนต่างขี้เกียจไม่ทำความสะอาดเขาก็จะมองว่าอ๋อก็เองก็ทำไปสินะครับผมก็เลยมองง่ายๆครับ นึกภาพคนที่ผ่านมาดีแล้วเราคุยกันดีแล้วเรามาสร้างครอบครัวใหม่กันดีกว่า จัดให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นได้สะดวกอย่างเช่นทำงานเนี่ย ดีถูกเอาเปรียบคืออะไรครับคนขี้เกียจงานเกี่ยงงานทำเป็นเจ้าเล่ห์ทิ้งงานนะครับ เจ้านายก็ไม่ใช้แต่สบายนะครับรับเงินเดือนเหมือนกัน แต่บางคนนะครับในในในบางหน่วยงานแล้วกันนะครับ คนที่ตั้งใจทำงานอ่ะมึงทำทำดีทำไปไม่บ่นใช่ไหมไม่บ่นบางทีเนี่ย สิ่งดีๆไม่ให้ด้วยซ้ำไปแล้วถามว่าทำยังไงล่ะผมก็แค่บอกต่อวิดีโอ เราก็จะรวมกลุ่มคนดีๆมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆ สิ่งง่ายๆครับการทำความดีไม่ยากเลยนะครับ มันมีอยู่สามอย่างง่ายๆเมื่อว่างเมื่อมีโอกาสก็ทำตนเองให้สดชื่นแจ่มใส เมื่อมีงานมีอะไรก็สาสางจัดการให้เรียบร้อย เมื่อมีโอกาสก็จัดให้ดีได้สะดวกนะครับอย่างเช่นจุดที่ง่ายของผมนะครับทุกวันนี้ก็คือเมื่อว่างครับ ฝึกให้มีอาการมีสภาพทางใจและทางกายเนี่ยพร้อม อาการ พลัง พร้อมกับการทำงานแล้วใช้ อาการและพลังนั้นกับทุกอย่างของชีวิต จะ ทุกอย่างคืออะไรครับ มันคือการเรียนรู้ฝึกสร้างมันคือการอยู่เล่นเสพมันคือการพัฒนาบุญปัญญาบารมีคือกิจการของพวกเราที่จะเป็นเครื่องมือระบบบรรยากาศการชมและเชียร์การเสริมแรงกันเพื่ออะไรครับเพื่อรางวัลของพวกเรา ผมใช้สิ่งนั้นถ้าบอกอารมณ์อาการมันมันอาจจะแบบพลังอาการมันอาจจะแบบคืออะไร ลองไปศึกษาเรื่องฌานครับ เราฝึกให้ไปถึงระดับที่มันเป็นฌานรูปแบบต่างๆฌานไม่ใช่แค่หนึ่งถึงสี่นะครับแต่มันมีฌานที่เหมาะสมกับ เราจะเล่นเราจะเสพก็เป็นญาณฌานที่เหมาะสมกับเรื่องนั้นๆผมจะทำแบบนี้จะตั้งกลุ่มขึ้นมาครับกลุ่มคนที่ใช้ฌานกับทุกอย่างนะครับ ง่ายๆครับ เราเจอทีมของเราหรือยังเราเจอตัวเลือกของเราหรือยัง ตัวเลือกที่เราเห็นชัดเจนว่านี่คือรางวัล นี่เราจะลงทุนทุ่มเทรางวัลคืออะไรครับคือผลประโยชน์คือความชอบคือความพึงพอใจคือเงินด้วยนะครับคืออาชีพ คือทีมคือพวกของเราเราเจอหรือยังนะครับ สิ่งที่เราจะทุ่มเต็มที่สุดความสามารถเราจะทุ่มทุนนะครับ ตัวผมเองครับผมเจอแล้ว ก็คือทุกวันนี้เนี่ยถ้าไม่มีใครผมก็ไปพัฒนาพลังอารมณ์ความรู้สึกที่ดีร่างกายและจิตใจที่ดี พัฒนาเงินถ้ามีโอกาสผมจะซื้อที่ดินล้อมรั้วแล้วจะอยู่ร่วมกับคนที่ เรามาร่วมปรับเข้าหากัน จากนั้นเราจะไปถึงจุดหนึ่งซึ่งความสัมพันธ์ความเข้าอกเข้าใจถูกคอเข้าขาความจริงใจซึ้งใจของพวกเราเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของขาขึ้นมันจะเพิ่มขึ้นตลอดนะครับ คนที่ใส่ใจกันเป็นพิเศษมันไม่ใช่ว่าโอ้เราต้องบังคับตนเองมาใส่ใจเป็นพิเศษนะครับพอใส่ใจเป็นพิเศษถึงระยะหนึ่งพอรักกันเป็นพิเศษถึงระยะหนึ่งพอดีต่อกันเป็นพิเศษถึงระยะหนึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติแล้วมันจะงอกงามอย่างต่อเนื่อง ไปถึงจุดนั้นครับ ภาพที่คนทำดีต่อกันแบบนั้นดีขึ้นต่อกันแบบนั้น ได้นานพอนั่นแหละครับคือคำตอบนะครับก็ ฝากญาติทุกคนนะครับขอความกรุณาครับ อ่ะอันนี้นะครับ ที่เป็น ช่องทางง่ายๆเริ่มต้นครับ เราไม่เก่งหรอกครับทำจากจุดที่เรายังทำไม่ได้ไปนึกเองไปอยากเองไปเริ่มเองให้กำลังใจตัวเองว่ามันเหมือนพัฒนากล้ามเนื้อวันเดียวกล้ามเนื้อมันจะแข็งแรงไหมมันไม่แข็งแรงหรอกนะครับแต่ถ้าคนเราครับซื่อตรงจริงใจมันจริงใจมันอยากทำจริงอ่ะกับคนที่เจ้าเล่ห์นะครับ ปัญหาของคน ผมถามว่าทำไมเขาไม่มีสำนึก เขาก็ตอบไม่ได้แต่ผมก็บอกว่า สำนึกเนี่ยถ้าเราไปเล่นเกมบ่อยๆถ้าเราไปทำสิ่งไม่ดีบ่อยๆนั่นแหละคือสำนึกของเรา แต่ถ้าเราไปจ่ายเวลาให้การทำความดี เดี๋ยวสำนึกมันก็เกิดเองสำนึกจากการคิดดีพูดดีทำดีนะครับ ทุกวันนี้นะครับสิ่งที่ผมทำนะครับที่ว่าเป็นกิจกรรมนะครับมันก็คือ ถ้าผมมีโครงการผมก็จะสร้างสร้างชื่อโครงการง่ายๆร่วมกิจกรรมร่วมปลูกคุณค่า พวกเราชาวกรมพัฒนาบ้านเมืองเอาชาวอะไรก็ได้นะครับพวกเราชาวเอาชื่อหน่วยงานเอาชื่อครอบครัวของท่านเอาชื่อสังคมของท่านเนี่ยใส่เข้าไป ทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นได้ไงครับ จากแผนภาพนี้ กับแผนภาพนี้มันจะเกิดขึ้นได้ไงครับ มันคือการไป ใส่ใจพิเศษครับ ใส่ใจรักชอบเป็นพิเศษ จากใกล้ตัว รักตนเองก่อนเมื่อพลังความรักของตนเองเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ลองเพิ่มพลังความรักระหว่างกัน เรา ทั้งหมดมันง่ายคืออะไรครับแค่มาคุยกันแค่มาประชุมกัน คนที่ลองมาพอสมควรแล้วเนี่ยแค่มาคุยกันแค่มาประชุมกันเอาแบบของท่านเองเลยนะครับวันนี้ผมพูดตรงๆเมื่อคืนมีเหตุให้นอนดึกนะครับผมอาจจะพูดได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ผมก็ไม่ปล่อยเวลาผ่านไปนะครับเพราะมันเป็นแค่หลักการ มันเป็นแค่ทฤษฎีอ่ะเป็นแค่ข้อมูลนะครับ ญาติจะได้ประโยชน์เมื่อไปฟังซ้ำไปจดออกมาแล้วมาทำให้เกิดขึ้นจริงๆผมออกตัวเพราะว่ามันอาจจะมีจุดที่ พลาดอะไรบางอย่างไป มันไม่สมบูรณ์พูดง่ายๆแล้วกันนะครับผมก็คิดได้ไม่ ไม่ครบถ้วนไม่ถ้วนทั่วนะครับแค่รีบจดมาแล้วก็มาอธิบายให้พวกเราฟังเลยนะครับ ด้วยความจริงใจ ด้วยความรักจริงนะครับแต่ถามว่ามันคืออะไรอ๋อ หลังจากนี้เป็นต้นไป มันคือการ ฝึกพลังและอาการ ที่เหมาะสม ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นแล้วเลือกใช้พลังและอาการที่เหมาะสมอ๋อนี่คือการเรียนรู้ฝึกสร้าง อ๋อนี่คือการอยู่เล่นเสพอ๋อนี่คือการพัฒนากิจการร่วมกันของพวกเราเป็นกิจการที่จะมีความ เป็นขาขึ้นเจริญขาขึ้นมีความยั่งยืนแค่นั้นเองครับ ใช้ฌาน กับทุกอย่างของชีวิตทุกอย่างที่ว่า เกิดจากการร่วมเลือกร่วมใช้ปัญญาในการกลั่นกรองมันคือชีวิต ของผมเองนะคือชีวิตที่แตกต่างจากเดิมนะครับแล้วยาแก้ที่ง่ายที่สุดคืออะไรครับอยากให้ตอบว่าอ๋อ แค่ไปจ่ายเวลาให้กับมัน อย่าไปว่างจากความดี เมื่อไม่ว่างจากความดี กำลังทำงานทำความดียุ่งอยู่จะมีโอกาสไปทำความชั่วไหมในขณะที่เราทำเนี่ยสมองมันจะทำงานด้วย นะครับก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอ่ะผมอาจจะแบบพูดได้ไม่ดีนักมันอ่อนล้าหลังจากอัดวิดีโอนี้เสร็จผมจะอัดวิดีโอที่ห้าต่อเลยแต่ผมจะไปดื่มน้ำก่อนไปพักก่อนนิดนึงฟื้นฟูพลังก่อนนิดนึงนะครับก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับขอบพระคุณจริงครับ